ลูกแพรวคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้เอ่ออีกไม่กี่วันที่เหลือเนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวให้ดีให้พร้อมที่สุด แล้วก็กินอะไรก็ไม่อ้วนนะจ๊ะ มี energy ดีๆนะ มีพลังบวกๆ แล้วก็เอ่อขอให้แบบตอบคำถามก็แบบเข้าปากที่สุดไม่ช็อตไม่นะ แล้วก็วันนั้นขอให้สวยฆ่ามันให้ตายเลยค่ะลูก เอามงกลับมาค่ะ
น้องแพรวคุณลูก ขอให้โชคดีขอให้ปังปังปังขอให้เสน่ห์นี่แบบว่าออร่าออกมาที่สุดเลยนะคะ shine ออกมาเลยค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะไทยแลนด์
สวัสดีเพื่อนสาวแพรววันนี้เราอยากจะมาอวยพรเธอกับการประกวด Miss Supranational No One Final ก็ใกล้จะเข้ามาแล้ว แล้วก็อยากจะให้เธอทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเนี่ย เราทุกคนภูมิใจในตัวเธอมากๆ ตลอดการประกวดมาเนี่ย เราเห็นถึงความตั้งใจความพยายามนะ และเพื่อนก็ทำได้ดีทุกวัน สมกับการเชียร์มากเลย เพราะฉะนั้นแล้วสู้เขาค่ะหญิง มงต้องลงเท่านั้น มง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 
ฮัลโหล ฮัลโหล น้องแพรว พี่คริสขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งพลังไปให้น้องแพรวนะคะ ไปประกวดที่โปแลนด์นะคะ ขอให้ทุกๆ ครั้งที่เดินออกจากห้องเนี่ย น้องแพรวมีพลังที่ดี แล้วก็ส่งความน่ารักความสวยของคนไทยเนี่ย ไปให้ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็เอามงกลับมาให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอามงกลับมาให้ได้นะจ๊ะเพื่อนแพรวเพื่อนรักของฉัน แพรววณิชเรืองทองไทยแลนด์
พี่แพรเขาเป็นกำลังใจให้นะ ในทุกกิจกรรมเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาเยอะและที่สำคัญอย่าลืมเอามงกลับมาด้วยนะสู้ๆจ้า
ใจให้นะคะ ส่งทั้งหัวใจไปให้พี่แพรวเลยนะ ขอให้มงขอให้สำเร็จสมหวังทุกอย่าง I love you.
Hello, my little Pru อยากจะส่งกำลังใจให้นะ You know already everything, and um, I just want to wish you the very best on this special day, sending you all my best energies, all of my love. ทุกคนภูมิใจในตัว you มาก you เก่งที่สุดมากที่ you ทำได้ขนาดนี้ แล้วก็ประเทศไทยต้องภูมิใจในตัว you มาก and I'm so proud of you and I miss you so much and I love you very much. Bye bye. Bring the crown back.
สวัสดีค่ะ พี่นันเองนะคะ Miss Supranational Thailand ปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็โอ้โห อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องแพรวนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เป็นแฟนคลับน้องแพรวตั้งแต่เวทีแรกๆแล้ว แล้วพี่นันก็อยากจะบอกว่า ณ วันนี้ณวินาทีนี้ไม่มีใครสวยเกินน้องแพรวแล้วค่ะ แล้วก็น้องแพรวตอนนี้เป็นน้องแพรวเวอร์ชันที่สวยที่สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นอีกไม่กี่โมง อีกไม่กี่ชั่วโมงที่เหลือนะคะ ก็ขอทำให้เต็มที่ค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแพรวเหมือนที่น้องแพรวตั้งใจในทุกๆวันอย่างที่พวกเราได้เห็นค่ะรวมถึงน้องโยโย่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องโยโย่ด้วย น้องโยโย่พัฒนาการที่ดีมากๆ หล่อมาก มีเสน่ห์มาก ก็เอาเป็นว่าณปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่กันค่ะ โดยการที่ประเทศไทยก็ชนะคู่ไปเลยสิคะ สู้ๆค่ะ